สวัสดีจ้า มา ไม่รู้ว่าปรับเสียงเท่าไหร่แล้ว น่าจะประมาณเนี้ย <laughs> มาฟียายา มา โอเค ขอซื้อของก่อนนะ อันไหนที่ไม่ใช้เพชรเราขอผ่านแล้วกัน ยังไม่อยากซื้อนะ มาเริ่มเล่นกัน ห้ามใช้พืชเกิน16ตัวเหรอ ลำบาก ลำบากใจ มา16ตัวก็ไม่เป็นไรหรอก เฮ้ยลืมเอาระเบิดมา บ้าบอที่สุด เบรกไว้ก่อน เบรกไว้ก่อน ตั้งบูมแมลงไว้นะครับผม โอเค ทำไมรู้สึกว่ามาเยอะจังเลยเนี่ย โอเค ภาพ มีกี่ไปอีกรอบ เหลือตัวเดียว โอเค ชนะได้ปืนมาแล้ว พีชูเตอร์200 ของดี มีอะไรให้ confirm บ้าง ได้ของมา มา เราห้ามเสียพืชดอกทานตะวันไป เขาจะสอนให้เรารดน้ำต้นไม้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ให้เพชรมาเยอะจังเลย ทางตะวันเราจะใช้อันติเมตได้ตลอดนะตอนนี้ มาตอนนี้ก็น่าจะสบายแล้วล่ะ ขออนุญาตอัปเกรดพีฟิเตอร์ก่อนนะ น่าจะไม่มีตัวอะไรให้อัพแล้วนะ เราเล่นสายฟรีขนาดเนี้ย น่าจะจบเร็วนะตานี้ดูจากทรงแล้ว จบเร็วล่ะตานี้ <laughs> ดูจากทรงแล้วเนี่ย อ่ะชนะจบ เป็นการจบที่เกมเร็วดี ชูเซ็ต อ้าว ไงเราไม่ได้เลือกอะตานี้ เกิดอะไรขึ้น
The zombies
เฮ้ยอย่าเพิ่งมา
coming.
ยังอัพของไม่เสร็จเลยมาแล้วซอมบี้ อยู่งั้นไปก่อนนะ อีกตัวก็มาแล้วอะไรเนี่ย ยังวางปืนไม่เสร็จเลยยังวางทานตะวันไม่เสร็จเลย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยว ตั้งตัวไม่ทัน ตั้งตัวไม่ทันเลยตอนนี้ ปาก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  อ่าได้ของมาอีกแล้ว ได้เงินมาเพิ่มอีก25 บาทเริ่มเกมเราจะได้มา75ใช่ไหม เราจะตั้งปืนไปประมาณนี้ตั้งไปประมาณนี้แหละ ห้ามต้องใช้ปืนประมาณ18อัน
Coming.
เราจะตั้งปืนไว้ประมาณนี้แหละ จะค่อยๆถางออกนะ โอเค น่าจะเรียบร้อยละตอนนี้ โอเค มาด่านนี้เราจะมียักษ์มาเป็นพิเศษนะตานี้ ยักษ์งั้นเหรอ เราไม่กลัวหรอกนะ เราจะเริ่มตั้งปืนกันแล้ว โอ้ มืดเลย ไงล่ะชนะ เอาจริงๆนะไม่อยาก เอาจริงๆนะไม่อยากอัพบล็อกชอย <laughs> ไม่อยากอัพผักกวางตุ้งเท่าไหร่รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ เรามีน้อง200แล้วเราก็ใช้200ให้คุ้มนะ อ้าวไม่พอ มีเท่าไหร่500โอเค โอ้ยจะรอดไหมเนี่ย ซอมบี้ก็ แข็งซะเหลือเกินแต่ละตัว โอเคชนะ ได้น้องทางตะวันสองหัวมา ขอรับของก่อนนะ มาตอนนี้เราจะมาปราบบอสกันนะครับผม มีอะไรให้เก็บก็เก็บไปก่อนนะตอนนี้ อืม อ้ายปวดข้างบนไปหมดเลย ตาบอดที่สุด อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปตีกับฉัน อย่าเพิ่งใจเย็นก่อนนะ โอเคชนะ ไงล่ะ ได้กุญแจมาเปิดด่านใหม่นะครับผม บลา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  มา เรา สามารถเล่นด่านอื่นได้ไหม ยังไม่สามารถใช่ไหมเรายังเล่นด่านต้องเล่นด่านโจรสลัดโอเค โอเคครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้มาแบบยาวๆเลย มา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ